บนเนื้อที่ 30 ไร่ ริมถนนมิตรภาพ พื้นที่บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา คือที่ตั้งของศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์ซึ่งเป็นศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดต้นแบบ ที่มีระบบการจัดการตามมาตรฐานสากลที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดสร้างขึ้นตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในฐานะประธานกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ของโครงการด้านการจัดการระบบศูนย์พักพิงสัตว์ เพื่อเป็นศูนย์ดูแลควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าและโรคจากสัตว์สู่คน รวมทั้งเป็นการควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัขจรจัดอย่างยั่งยืน โดยการให้ที่พักพิงแก่สุนัขจรจัด เฉพาะในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์
หนูห่วงว่า เมืองไทยเราเนี่ย ถ้านับอย่างคร่าวๆสถิติคร่าวๆคือ หมาในเมืองไทยมีประมาณ10 ล้านตัว7 ล้านตัวจะเป็นหมาที่มีเจ้าของ อีก3 ล้านตัว คือหมาจรจัด ไม่มีบ้านไม่มีเจ้าของ แล้วสุนัขพวกนี้ก็ต้อง ดิ้นรนเพื่อจะมีชีวิตอยู่ แต่การที่เขาไม่มีเจ้าของเนี่ย เขาก็อาจจะไปถูกตัวอะไรก็ได้กัด มา เพราะว่าอย่างที่หนูเคยพูดคราวที่แล้วว่า โรคพิษสุนัขบ้านี้เป็นได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกชนิด ก็สุนัขอาจจะถูกหนูกัด เพราะว่าหนูนี่มันสกปรกนะคะ มันก็อาจจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอยู่ใน ตัวแล้วมันก็มากัดหมาหมาก็เป็น พอหมาเป็นขึ้นมาหมาก็ไปกัดอย่างอื่น ที่เราเรียกโรคพิษสุนัขบ้าเพราะว่าสมัยก่อนนั้น เราไม่ทราบว่ามันเกิดได้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดก็นึกว่า หมาแหละนำมาถึงได้ตั้งชื่อโรคเป็นว่าโรคพิษสุนัขบ้า ก็หนูที่มาทำตรงนี้เพราะว่า หนูอยากฉีดยา ให้สุนัขได้ ทุกปีสำหรับสุนัขจรจัดนะถ้าจะฉีดได้ทุกปีก็ต้องเอามันมาอยู่ด้วย เพราะถ้าฉีดแล้วปล่อยไป ปีหน้า เราจะทราบได้ยังไงว่ามันจะอยู่ตรงไหนแล้ว ถ้าไม่ทราบ ก็จะทำให้เราฉีดยาไม่ได้พอขาดไปปีหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นบ้ามาเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้น ก็เลย เป็นไอเดียที่หนูทำเป็นศูนย์พักพิงขึ้นเพื่อจะดูแลสัตว์เหล่านี้ ไม่ให้แพร่พันธุ์เกินควร ด้วยเพราะว่า ถ้ายิ่งมีมาก ปัญหามันก็ยิ่งมีมาก
สุนัขจรจัดที่จะเข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์นั้นต้องผ่านการคัดกรองจากปศุสัตว์จังหวัดในเขตพื้นที่ก่อน เมื่อถูกส่งตัวมายังศูนย์พักพิงสุนัขทุกตัวจะได้รับการตรวจสุขภาพโดยสัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน และทำการฝังไมโครชิปเพื่อลงทะเบียนและบันทึกข้อมูลประจำตัวของสุนัขซึ่งจะทำให้สามารถติดตามประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและประวัติการรักษาโรคของสุนัขทุกตัวได้ จากนั้นสุนัขทุกตัวที่เข้ามาใหม่จะถูกเลี้ยงแยกไว้เพื่อเฝ้าระวังเป็นเวลา1 เดือนนั่นจึงทำให้ต้องมีการแบ่งพื้นที่เป็นโซนต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันการติดต่อของโรคและยังเป็นการช่วยลดความแออัดภายในศูนย์พักพิงอีกด้วย
ที่ศูนย์พักพิง ที่นครชัยบุรีก็ มี ราวๆ 1,000 ตัว บวกลบค่ะเรามีนโยบายที่ว่าจะเอามันมาตรวจสุขภาพ แต่งตัวอาบน้ำให้อย่างถูกต้อง เผื่อมันจะหน้าตาน่ารักขึ้นมา ถ้ามีใคร อยากจะขอไปชุบเลี้ยงพวกเราก็จะให้เขาไปชุบเลี้ยงได้ค่ะ
สุนัขจรจัดที่ได้รับพระเมตตาให้เข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์นั้นจะได้รับอาหารและได้อยู่อาศัยในบ้านที่มีความปลอดภัยได้รับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจที่สมบูรณ์สุนัขเพศเมียจะได้รับการทำหมันอย่างถูกวิธีทำให้สุนัขส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงแห่งนี้มีรูปร่างที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีขนที่สวยงามมากขึ้นอีกทั้งยังมีอุปนิสัยที่เป็นมิตรต่อคนซึ่งทรงพระกรุณาโปรดให้เจ้าหน้าที่จากกองพันสุนัขทหารเข้ามาทำการฝึกสุนัขทุกตัวที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิง ทำให้สุนัขจรจัดที่เคยมีอุปนิสัยก้าวร้าว หวาดระแวงจนไม่เป็นที่ต้องการของสังคม กลับมาเป็นสุนัขที่มีอุปนิสัยน่ารัก และเป็นเพื่อนที่ดีของมนุษย์อีกครั้ง โดยผู้ที่สนใจสามารถรับสุนัขไปอุปการะได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสามารถพากลับมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ตรวจรักษาโรคได้ฟรีตลอดชีวิตที่โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน สาขาศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์